อัปเดตจูจูสึ Shenanigans ฟรีโจโฉมาพร้อมกับตัวละครใหม่โทโด ก่อนไปดูอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของพี่ลายด้วย โอเคครับผมก็อันดับแรกนะผมพี่ก็จะประกาศผู้โชคดีของคลิปวิดีโอนี้ก่อนนะครับผมอ่าก็ยินดีด้วยสำหรับน้องคนนี้นะครับผมที่ได้ game pass Awakening Outfit หนึ่งรางวัลไปนะ และคลิปนี้นะครับผมก็มีกิจกรรมเหมือนเดิมนะ อย่าลืมกดไลค์คลิปนี้ถึง ห้าร้อย ไลค์และคอมเมนต์ ไอ ดี กันเข้ามาด้วย เพราะว่าพี่จะสุ่มแจกเป็น game pass Awakening Outfit ของ map Jujutsu Shenanigans นั่นเองนะครับผม Barber Shop บริการ Robux พรีเมียมผ่านระบบ ไอ ดี Pass พร้อมรับกด game pass ทุก map ไม่ว่าจะเป็น Blox Fruits King Legacy Anime Vanguard และยังมีบริการไก่ตัน map King Legacy ทุกรูปแบบ ยังไม่หมด ไอ ดี ไก่เงิน ไก่เบส map Fisch เขาก็มี ปักหมุดใต้คอมเมนต์เลย มาผมมาเริ่มกันที่อัปเดตแรกนะผมนั่นก็คือฟรีโจโชแล้วนั่นเองอ่าโอเคหรือเปล่าโจโชสามารถเล่นได้แล้วนะ ไปเล่นกันได้นะผมส่วนตัว Early Access ใหม่ก็คือตัวโทโดนี่ไงตัวนี้เลยที่พี่เล่นอยู่นะครับผมอ่านี่ไงโทโดนะครับผมเสียใจว่ะพี่อยากให้โทจิเข้ามามากกว่าโทโดว่ะพี่มัน main โทจินะทำไงได้ แต่โทโดก็ก็โอเค มามาลอง skill หนึ่งกันเลยดีกว่านะครับผม skill หนึ่งของโทโดเป็น Swift Kick นะครับผมทดสอบดูนะครับผม Swift Kick ปาบอ่าจะเป็นการเตะตัดขาแล้วก็พุ่งไปจับอีกทีหนึ่งนะ ดูอีกทีนะครับผมเตะจับอ่าอ๋อแล้วก็โทโดเนี่ยผมสามารถกด R ได้ด้วยนะอ่ากด R เอาเรามาทดสอบตัวโจโฉกันดีกว่านะครับผมอ่าเขาบอกว่ามี ulti เข้ามาใหม่นะครับผม Wing King นะครับผม แล้วก็ skill Blood Rain นะ Plasma Wave นะครับผม ulti สาม skill นะ อันนี้เป็นอัปเดตเก่านะพี่ไม่ได้อัปเดตนะ เพราะว่าอัปเดตครั้งก่อนมันมา skill เดียวนะครับผม เดี๋ยวพี่จะมาทดสอบให้ดูในในคลิปนี้เลยนะครับผมอ่ามา ulti skill หนึ่งนะ อืมปาบูมแมลงเลือดไปนะครับผมขออีกทีปิ้วเฮ้ยเหมือนจะเด้งไปคนละทางหรือเปล่า เขาบอกว่ามี special ด้วย skill หนึ่งเราสามารถใช้คู่กับ skill R ได้นะครับผม อ่า เรามาลองกันเลยดีกว่านะครับผม skill หนึ่ง R นะครับผมไอเฮ้ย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 โคตรแรงโอ้ยทำไมดิเราต้องกด R ก่อนนะครับผม R แล้วก็หนึ่ง R นะ ชาร์จก่อน อุ้ยแรงอ่ะ อ๋อกระโดดยิงก็ได้นะ แต่ถ้าเราไม่กด R ก่อนนะครับผม มันจะยิงออกไปลูกเดียวนะ ถ้าเราไม่ได้เสกเลือดอะนะ อ่า ยิงออกไปอันเดียวนะครับผม ทางที่ดีก็คือเราต้องกด R ก่อนนั่นเองนะ เพราะว่ามันจะได้ยิงออกไปสี่ลูกพร้อมกัน ก็ประมาณนี้ครับผมสำหรับ skill หนึ่งมา เรามาทดสอบ skill สอง สาม แล้วก็สี่กันเลยดีกว่านะครับผม อ่า มา skill สอง เฮ้ย จับว่ะ จับ กระชาก ดึงกลับมา แล้วก็ต่อย เฮ้ย โคตรแรง เอาใหม่ดิ ขอใหม่อีกที ต่อย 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 แล้วก็ดึงกลับมา smash ยัดหน้า <laughs> ประมาณ สามสิบห้า นะ ประมาณ สามสิบห้าถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะเลือดอะมาดู skill ที่สามกันบ้างครับผม อุ้ย
Two thousand years later.
skill สามเมื่อกี้ขอโทษที มันสามารถเดินได้นั่นเองครับผม อ่า skill สามเดินได้นะ แล้วก็ skill สามหลังจากที่เราใช้แล้วเราสามารถใช้ skill อื่นเข้าไปด้วยได้นะครับผม อ่ะ เดี๋ยวมาลองทดสอบดู อ่า ปล่อย skill สาม แล้วก็ตามด้วย skill สอง อ่า skill สองก็ใช้ได้นะครับผม แล้วก็ตามด้วย skill สี่ นี่ไง เชี่ยโคตรโกงอะนี่ เหมือนกลางอาณาเขตย่อมๆเลยอ่ะ โอ้โห อ่าทดสอบ skill สี่ดิ ทีนี้ skill สี่นะครับผม Plasma Wave เฮ้ย โอ้โห เฮ้ย one shot เลยเหรอ เฮ้ย ขอลอง skill สี่ใหม่นะครับผม ดูด้วยว่ามันจะยิงไกลขนาดไหน ว้าว เอฟเฟกต์ดีว่ะ ชั่วเฮ้ย ไม่ตายนั่นน่ะ เหลือนิดนึงนะครับผม มันน่าจะต้องจ่อๆนะครับผม มันถึงจะตายนะ โอเคก็จะประมาณนี้สำหรับตัวโจโฉนะครับผมฟรีแล้วเขาไปเล่นกันได้นะน้องๆ และเขาก็เพิ่ม game pass เข้ามาใหม่นะครับผมเป็น More Build Save นะ เพิ่ม สาม สล็อตในการ save นะครับผมก็ประมาณนี้สำหรับ game pass ใหม่ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า Robux เขาบอกว่าเพิ่มเสียง Awake ของตัวเมกุมิแล้วก็ตัวโจโฉนะครับผม อ่า เพิ่มเข้ามานั่นเองนะ เป็นตัวเสียง ulti นะ แล้วก็เพิ่ม สอง map ใหญ่นะครับผมของรูเล็ตนะ Shipping Yard แล้วก็ Roadside นะครับผม แล้วก็เพิ่มอีกหนึ่ง map เล็กของรูเล็ตเข้ามานะผมชินจูกุ Fallout นะ เพิ่มสี่ Extra Billboard นะครับผมใน map เพิ่มสี่ emote เข้ามาใหม่นะครับผม นอกนั้นก็จะเป็นแก้บั๊กต่างๆนะครับผม ก็มีประมาณเท่านี้นะครับผมในส่วนตัวของอัปเดตนะ เดี๋ยวเราจะไปลองเล่นตัวโจโฉให้ดูใน map รวมนะครับผมว่ามันจะตึงขนาดไหนนะ หลังจากที่ได้ ulti ครบนะ โอเค ถ้าพร้อมแล้วก็ไปเลย อ่า มาแล้วครับผม จ้า นี่ไง นี่จับสองเอ้า โดนเคาน์เตอร์เฉย เฮ้ย โอ้มัน มันสลับตัวเหรอ มันสลับตัวทำไม <laughs> โอ้ เฮ้ยเฮ้ย โอ้ นี่ไง เฮ้ย เฮ้ยกูมีเคาน์เตอร์ด้วยเอาเคาน์เตอร์ เอาเคาน์เตอร์กูไม่ทำงาน นี่ไง เฮ้ย เฮ้ยกูโดนลุมเหรอ อ้าวเจ็บนะเจ็บนะ นี่บล็อกไม่ได้บล็อกไม่ได้ โอ้โห อืม สวยละ นี่ไง โอ้โห เอ้า บล็อกไม่ได้ว่ะ เฮ้ยแพ้ไม่ได้แพ้ไม่ได้ เอา เอา แตกไหมอู้ไม่แตกอ่ะ นี่ไงเรียบร้อย <laughs> เหี้ยเกือบแพ้ตัวเดียว กดอันตีกดอันตี กดฝนเลือดใส่มันเลยฝนเลือดฝนเลือด สวัสดีครับ สวัสดีครับ นี่ไง นี่ไง กดฝนเลือดเรียบร้อยอันตีหมด อ้าวอันตีหมดว่ะ โดนเฉย นี่ไง โอ้ยช้าจัด เฮ้ยมันจับจับจังหวะยังไงวะ เออนี่ไง โดนกูจับแล้วไงจับพุ่ม เฮ้ยโอ้ไม่ทัน เอาโดนบล็อกอ่ะสวย ไอ้ไงกระชก กระซวกไส้ เฮ้ยมันเล่นตัวอะไร เอามาเล่นตัวใหม่ดีกว่าโทโด สวยละ นี่ไง เอ้าเคาน์เตอร์ไม่ติด เอ้ามันต่อยได้อย่างนี้เลย ต่อยได้อย่างนี้เลยเหรอ น่ <laughs> อืมวุ่นวายจัด หมอกลางอันตีดิ เฮ้ย สวยละ อุ้ยอุ้ยกูโดนงูกัด เนาะเนาะโดนงูกัด นี่ไง มาดิโอ้โหมันบล็อกได้อ่ะ เชี่ยเนี่ยมันบล็อกอันตีได้โอ้โห เนี่ย มันบล็อกอันตีได้ด้วยเหรอ จ้า นี่ไง นี่ไง นี่โอ้โหบล็อกได้อีกแล้ว นี่ไงฝนเลือดไปโอ้โห ฝนเลือดกูได้แป๊บเดียวเอง อืม อืม เฮ้ย โดนสอง อะไร อะไรพ่อหนุ่มผ้าคลุมเขียว อะไรอะไร เอ้าออกเกมเฉย เฮ้ยพวกนี้นี่ ก็จบกันเป็นที่เรียบร้อยนะผมสำหรับอัปเดตของ Jujutsu Shenanigans นะโอ้โหพี่รู้สึกว่าอัปเดตนี้ก็รู้สึกว่าจะดีเหมือนกันนะเพราะว่ามีตัวใหม่เข้ามาด้วยนะครับผมแต่อยากให้เป็นโทจิมากกว่าว่ะพี่อยากให้โทจิเข้ามาว่ะเนาะ map อื่นเขาอัปเดตหมดแล้วทำไม The Strongest ของเรามันไม่อัปเดตสักทีวะ พูดมาแล้วเศร้าขอเดาในเป้า อะไรกันครับเนี่ยบักซันติโนมึงทำอะไรโยมึงอัปเดตสักทีดิ โอ้ โอเคครับผมถ้าน้องชอบวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของพี่ไลท์ด้วยเจอกันใหม่ อี พี หน้า ไปแล้ว